ที่ INSIDE ช่วงสุดท้ายครับผมเลือกเอาเกมเวลาตี 2ตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มอันดับ 10 เป็น 2 ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาพร้อมกันนะครับฟอเรสต์เนี่ยมีแค่ 4 คะแนนครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบอร์นมัธมา 2-3 นะครับตัวหลักๆของสตีฟคูเปอร์เหมือนเดิมนะครับชิคูคูยาเต้คุมเกมตรงกลางครับแนวรุกเจสเซ่ลินการ์ดมอร์แกนกิฟไว้นะครับกองหน้าเป็นแบรนนันจอห์นสันในขณะที่ฟูแล่มมี 8 คะแนนเกมล่าสุดบุกไปแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์มา 1-2 นะครับมาโกซินวาครับก็ยังหมดสิทธิ์ใช้งานแฮร์รี่วิลสันนะครับแต่ว่าตัวหลักที่เหลือครับปานินยาห้องเครื่องชาวบราซิลเหมือนเดิมแนวรุกอันเดสเปเรรานิเคนเคบาโนนะครับกองหน้าเป็นอเลสซานดรามิโตวิชเหมือนเดิมครับคู่นี้เพิ่งเจอกันฤดูกาลที่แล้วในเดอะแชมเปี้ยนชิพค่อนข้างแปลกนะครับทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับฟูแล่มบุกถล่ม 4-0 ฟอเรสต์ก็บุกชนะ 1-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีครับเสมอไหนเสมอกันเหตุผลเพราะว่าเล่นในบ้านฟอเรสต์ครับแต่ว่าอย่าลืมว่าฟูแล่มก็ดูเกรดบอลดีกว่านะครับผมมองว่าเกมแบบนี้ ฟูแล่มมาดีจริงๆนะครับถ้าไม่เจองานหนักจนเกินไปฟูแล่มมักจะมีแต้มไม่ 1 ก็ 3 คะแนนเลยครับเกมแบบนี้มาเยือนฟอเรสต์ก็จริงแต่ว่าผมว่าฟูแล่มโดยเฉพาะฟอร์มของเลสซานดรามิโตรวิชกำลังมาครับเกมแบบนี้เชียร์ฟูแล่มดีกว่าครับผมว่าไม่เสมอก็ชนะเสมอไม่เสียหายแต่ว่าลุ้นถึงบุกชนะคู่นี้เชียร์ไปที่ฟูแล่มนะครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับการตื่นเต้นสนุกเร้าใจแบบติดขอบสนามแบบนี้ครับกับไลน์แอดของเรานะครับ IFM 777 รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ